ถ้าคิดจะเอาคืนใคร ให้เริ่มจากเอาชีวิตของตัวเองคืนมาก่อน ฝันเห็นน้ำเต้า หรือลูกน้ำเต้าทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันว่าได้กินผักน้ำเต้าทำนายได้ว่า หากผู้ฝันเป็นหญิงนั้น จะได้พบกับเนื้อคู่ที่มีรูปร่างอ้วนท้วมสมบูรณ์ และเป็นคนที่มีฐานะที่ดีทีเดียว หากผู้ฝันเป็นชาย เนื้อคู่ของคุณที่จะเข้ามานั้น จะมีอายุมากกว่าคุณหลายรอบ แต่มีความคิดที่เฉลียวฉลาดเป็นผู้นำที่ดี หากผู้ฝันเป็นหญิงตั้งครรภ์นั้นทำนายฝันได้ว่า บุตรที่จะเกิดมานั้น จะได้บุตรชายน่ารัก เป็นคนหัวอ่อน ว่านอนสอนง่ายในอนาคต และมีโอกาสได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามด้วย หากผู้ใดฝันว่าได้เก็บลูกน้ำเต้าทำนายฝันได้ว่า จะได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ จะถูกนินทาให้ร้ายอยู่เสมอ แต่ก็จะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามา ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างมาก ทางด้านความรัก ระวังจะมีปากเสียงกับคนรักของคุณ เกี่ยวกับเพื่อนของตัวคุณเอง ทางด้านการเงินและการงาน หลังจากนี้อีก1 เดือน เงินส่วนแบ่งในทางด้านธุรกิจที่ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน จะกลับมาเข้ากระเป๋าคุณ เพราะจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยให้คุณนั่นเอง แต่ก็ต้องใช้เงินอย่างมีสติ เพราะรายจ่ายของคุณนั้น จะมากขึ้นเป็น2 เท่า เพราะความใจกว้างของตัวคุณเอง ฝันเห็นน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทองทำนายฝันได้ว่า สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน จะทำให้คุณเครียดได้ในช่วงนี้ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภที่คนรักหรือคู่ครองของคุณนำมาให้ ทางด้านความรัก จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม เพราะเริ่มที่จะเอาเหตุผลเข้ามาคุยกัน ทางด้านการงานนั้น หากใครที่ชอบการเก็งกำไร จะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ดังใจหวัง ตัวเลขที่ได้จากความฝัน 7 5 8 3 หรือ 0 อย่าลืมนะครับ องค์ประกอบของความฝันนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หากผู้ฝันพิจารณาองค์ประกอบความฝัน ได้ชัดเจนเพียงใด โอกาสถูกรางวัลของคุณในแต่ละงวดนั้น ก็มีสูงขึ้นไปด้วย ขอให้ผู้ฝันทุกท่าน ฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ